มาดูกันต่อที่ความเคลื่อนไหวในบ้านเรากันบ้างนะคะ เรื่องของการประมูล ห้าจี ค่ะ ที่ก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ล่าสุด ดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่นะคะ เพื่อดูแลความพร้อมของการประมูล ห้าจี ขณะที่เลขาธิการกสทช.บอกว่าการประมูล ห้าจี นั้นถือเป็นอีเวนต์สำคัญปีนี้ของบ้านเรา เพราะว่าจะเป็นปัจจัยที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ คาดการณ์ว่าจะทำให้เกิดเม็ดเงินนะคะ ในประเทศเม็ดเงินด้านการลงทุนกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีนะคะ เดินทางตรวจเยี่ยมสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.โดยมีคุณพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม รวมไปถึงเอกชนอีก ห้า รายก็คือ True เอ ไอ เอส ดี แท็ก ที โอ ที แล้วก็ Cat Telecom ดูความพร้อมในการประมูล ห้าจี ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งในมุมมองของรองนายกรัฐมนตรีค่ะบอกว่าการประมูล ห้าจี ถือว่ามีความสำคัญต่อประเทศไทย เพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างการผลิต แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับไทยด้วยนะคะ ซึ่งทุกฝ่ายจะต้องช่วยกันผลักดันให้เกิดขึ้น โดยภาคเอกชนจะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ ในขณะที่ภาครัฐจะต้องเข้าไปช่วยเหลือให้ ห้าจี เกิดขึ้นได้จริง โดยหลังจากนี้ก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน ห้าจี แห่งชาติ พร้อมกับเร่งรัดต่อยอดการใช้งาน สี่จี ที่มีอยู่ในปัจจุบันให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเอกชนทุกรายจะเข้าร่วมการประมูลในครั้งนี้ ซึ่งการเกิด ห้าจี จะไม่เน้นมูลค่าที่เกิดขึ้นจากการประมูล แต่ขอให้เป็นภาพของความร่วมมือกันเพื่อให้เกิด ห้าจี และเกิดบริการที่เข้าถึงประชาชน ด้านเลขาธิการกสทช.ค่ะ คุณฐากรตันทสิทธิ์บอกว่าการประมูล ห้าจี ที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะช่วยขับเคลื่อนประเทศไทย และคาดการณ์ว่าจะมีเม็ดเงินในการลงทุนสูงกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทในปีนี้ ส่วนกรณีที่เอกชนมีข้อจำกัดเรื่องของเพดานเงินกู้ หากต้องลงทุน ห้าจี เพิ่ม ทางสำนักงานกสทช.ก็ได้ประสานไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ และแจ้งกับสถาบันการเงินที่จะปล่อยสินเชื่อให้ปรับเพดานให้กับเอกชนเพื่อนำเงินมาลงทุน ห้าจี ขณะที่เอกชนเองก็ให้ความเห็นว่ายินดีที่จะสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้เกิด ห้าจี ในประเทศไทย อีกทั้งรัฐบาลยังได้รับข้อเสนอที่เป็นความยินดีนะคะ จากเอกชนที่จะเข้าร่วมประมูลในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องติดตามนะคะ ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ การประมูล ห้าจี ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ